เบิดยามหนาวแล้ว พ้อหน้ากันได้แล้ว เงยหน้าขึ้นจักหน่อยแหน่ อย่าก้มเลยติล่ะซุม ม.1นั่นเป็นหยัง ไปหมูบใส่หลังกันเฮ็ดหยัง เงยหน้าขึ้น มันคือบ่เงยล่ะหมอนั่นน่ะก้มดูสู้อยู่นั่นน่ะ ก้มหน้าหลบหน้าหลบตา คนเฮ็ดบ่ดีก็หลบหน้าหลบตามักหนีหน้าหนีหน้า คันแม่นย่างกายห้องกระเบียนไปทางขึ้นทางห้องอันพู้นเด้ห้องสหกรณ์พู้นเด้จนได้เอิ้นถามเอาเด้ห่าลางเทื่อ ลี้หน้าไป หลบหน้า บ่กล้าเผชิญความจริง ย้านคนรู้ก็ได้ลี้ได้หลบได้ลี้ เฮ็ดอิหยังก็ลี้อยู่ ลักเฮ็ดลักอยู่ ลักกิน แสดงว่าบ่จริงใจบ่ซื่อสัตย์ ก่อนอื่นก็ ครูประกาศใบประกาศให้ไปบุแจกใบประกาศไป ซุมไปแข่งโครงงาน ได้เหรียญทองอันดับหนึ่งมา ถึงม.ต้นม.ปลาย ซุมหนึ่งก็ได้เหรียญทองก็มีอยู่บ่ อันนั้นอันนี้ได้รางวัลไปแข่งทักษะภายนอก เป็นการเพิ่มทักษะเจ้าของเสริมทักษะเจ้าของ หาความรู้ให้เจ้าของ เพราะแม่นสิจอบอัพแต่เฟซอยู่หั่น ไร้สาระก็ไล่โพดไล่โพ กดไลค์บ่แม่นหยังนี่กดไลค์สาระเด้นั่นน่ะบ่แม่นกดไลค์ถูกใจเด้ แต่ละมื้อละเว็นออกจากอันนึงได้ก็เข้าอันนึงออกจากอันนึงได้ก็เข้าอันนึง หาหลักให้ชีวิตเจ้าของบ่ทันได้พ้ออยู่ ใหญ่พอแฮงล่ะ อันนี้ก็ ยกตัวอย่างให้เบิ่งทั้งซุม มีสาระกับซุมบ่มีสาระ ซุมไร้สาระกับซุมบ่ไร้สาระ แทนที่สิเอาเทคโนโลยีที่มันมีอยู่มาเกิดประโยชน์ให้เจ้าของ กลายเป็นเอาเทคโนโลยีมาทำลายเจ้าของ ซ้ำมีดเอามาปาด ชิ้นปาดไขก็ได้ประโยชน์ ผัดเอามาปาดชิ้นเจ้าของมาหั่นเนื้อเจ้าของ เอาความเจริญมา บั่นทอนเจ้าของลง นี่ก็บ่แม่นท่า ใช้บ่เป็น บ่มีปัญญาใช้ด้วยความโง่ความหลงอาศัยแต่กิเลสครอบงำเจ้าของ โลภโกรธหลง หลงไปม่วนไปเพลินไปบ่รู้จักว่าอนาคตเจ้าของสิไปไสนี่ก็ ใช้บ่ถูกประเภท คันเอามาสร้างความเจริญมาพัฒนาเจ้าของมา ยกระดับคุณภาพชีวิตเจ้าของขึ้น ยกระดับสมองเจ้าของขึ้น เคาะขี้เลื่อยเจ้าของออกอันนี้ก็ถือว่าเกิดประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่า อันนี้ก็ เอาไปเบิ่งไปคิดไปอ่านเบิ่งเจ้าของมันอยู่ประเภทใด ก็สิสอบมาอีก เรียนก็ยาก หาบาสิยากกว่ามันสอบ เพราะว่าบ่ค่อยได้สนใจบ่ได้ตั้งใจ ผู้ปกครองก็จมน้ำก้น ลูกหลานบ่ตั้งใจเรียน แนวบ่แต่งมันหั้งเป็นแนวหั้งไป มาเว้าใส่หูให้ได้ยินให้ฟัง แนวหนึ่งบ่ทันได้ถึงยามมันก็ห่าวมันก็เฮิงใส่กันเพราะอยากเต้นตำกันบนหาลางคนก็ได้ อันนี้ก็บ่ท่า แนวบ่ได้หาอันบอกได้สอน แนวบอกแนวสอนให้เกิดความรู้ความดีความงามความสามารถในตัวเจ้าของไปบ่พากันอยากเป็น อันแนวบ่เป็นตาทันให้เป็นบ่ทันได้ฮอดยามมันก็พากันห่าวฮึบๆอยู่ คือจังอันถ้าแม่นเสียงกลองมันก็สิตีอยู่บึ้มๆอยู่ มันห่าวใส่กัน อันนี้ก็ ผลเสียไปหลายนอกจากเจ้าของที่เสียละ เสียตัวละก่อน เสียตัวเสียใจเสียอนาคต เสียความดีความงามเสียโอกาสเบิดโอกาสไป หลายแนวบ่แม่นว่าเบิดไปเลยดอกมันหั้งเบิดไปหลาย โอกาสที่ดีที่เข้ามากับเสียไปสูญเสียไป โอกาสในการพัฒนาก้าวไปก็ จักหน่อยกับพุ่นแล้ว ทั้งอันขี่รถอีแต๊กอันไปรับจ้างขุดมันทั้งอุ้มลูกตั้งยางตั้งยางอยู่ทั้งรถพุ่นแล้วจักหน่อย ก็สิว่าพอใจบัดพุ่นละบัดมันทุกข์มาพุ่นละมันสิได้คิด ว่าอันโอ้เสียดายแต่อัน มีโอกาสเรียนบ่ได้เรียนเนาะสิได้ว่า เรื่องเรียนก็ มาฮอดม.6 ไปสอบ หันสอบนี่หาหม่องสอบบ่ทันได้ได้หาหม่องเรียนบ่ทันได้ก็มีผู้อยากเรียน ผู้บ่ อยากเรียนก็ ถือว่า ขาดทุนในจักหน่อยอยู่ เสียเวลามา3 ปีแล้วควรสิพัฒนาตัวหาหม่องศึกษาต่อยกระดับตัวขึ้นอีก ก็ยังเล่ๆลอยๆอยู่หาลางคนก็ได้ ผู้ว่าเล่ๆลอยๆก็มี ไป ได้จักคนละบุเนี่ย หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ก็ประกาศมาอีกแล้ว ใหญ่ ได้วิศวะม.อุบลนั่นก็ใครเนี่ย คณะที่เรียนจบออกไปต้องเบิ่งนำเพราะมันเรียนซื่อๆแล้วก็บ่รู้จักว่าสิไปเฮ็ดงานหยัง เลือกไว้ซุมม.2 ม.3 ตั้งท่าไว้ คันจบม.6 แล้วสิเข้ามหาลัยไส อยากเรียนหยังอยากเรียนคณะใดสนใจไปทางใด ควรสิศึกษาไว้แล้วเตรียมไว้แล้วว่าเจ้าของสิมีอาชีพหยังวางแผนในอนาคตไว้แล้วจะสิมาเลาะๆเล่นๆโดยๆได้อยู่นำบ้าน ขี่รถ แล่นหน้าแล่นหลังอยู่คือจังอัน ซุ่มหมาด้วยแล่นอันโฮตัวนั้นตัวนี้อยู่นั่นแล่นโฮนำตัวผู้ตัวเมียอยู่หั่น เอานิสัยหมามาใส่ก็อย่าพากันเฮ็ด ไปให้มันดีไปให้มันงามเฮ็ดให้มันดีซะก่อนในวัยส่ำนี่บ่ทันได้ถึงยามมัน อีกบาง10 ปีก็บ่ทันได้สายดอกประสาผัวซื่อๆหาตดเอานำดากหมาก็บ่อึดซุมผู้หญิงก็ได้ พ้อดากหมาใส่ตดตาดใส่คูโคบมาโลดผู้ชายส่ำนั้นแนมเห็นกันอยู่เนี่ย สู้ไปสะอ่อนคักหลาย ตั้งแต่ตัวมันก็เอาตัวมันบ่ทันได้รอดอยู่ เบิ่งกันให้มันเบิ่งยาวๆ ตั้งตัวเจ้าของให้มันดีซะก่อนจั่งค่อยคิดค่อยอ่านไปขยับขยายรักษาตัวให้มันกุ้มซะก่อนจั่งค่อย ไปคิดว่าสิรักษาผู้อื่น จักหน่อยก็สิได้เป็นภาระเลี้ยงดูผัวแล้วบัดนี้ จักเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวแล้วสู อดเอากั้นเอา มันบ่ทันได้สายดอก เฮาก็อันตัวนอแต่เนี่ยอยู่บ่ทันได้อันนี้ส่ำนะ ซุมผู้ชายหมู่นี้ก็สิทันได้มีหยัง สูนี่มักแท้ดอก เอาเข้าห้องซะบัดเนี่ย